ค่ะกลับมาแล้วค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ว่าเราจะทำวิธีการยื่นทุน Erasmus Mundus ค่ะ เริ่ม Search หาคำว่า Erasmus Mundus นะคะใน Google ค่ะ แล้วเราก็เข้าไปที่ Erasmus Mundus Catalog นะคะ เป็นตัวเลือกแรกเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์หลักนะคะของ Erasmus Mundus Joint Masters นะคะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ด้านขวามือนะคะ เราก็จะเห็นว่ามี Erasmus Mundus Catalog นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม โปรแกรมค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นฟิลเตอร์ค่ะ ที่เราสามารถเลือกได้นะคะไม่ว่าจะเป็น keywords country นะคะ credits universities นะคะ field of study ค่ะ search ดูนะคะเรา search คำว่า tourism ค่ะแปลว่าการท่องเที่ยวค่ะ ออกมาเป็น สอง โครงการค่ะ ดูนะคะว่าเราชอบหรือเปล่า ก็สามารถ search โปรแกรมอื่นๆได้นะคะ โครงการเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆค่ะ แล้วก็เคลียร์ฟิลเตอร์นะคะนั้นนะคะเรามาดูที่ประเทศค่ะว่ามีประเทศอะไรเข้าร่วมกันบ้างนะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราสามารถไม่ว่าจะ search เป็น area ก็ได้นะคะ search เป็นสิ่งที่เราอยากเรียนก็ได้ search เป็นประเทศก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นกลุ่มวิชาที่เราอยากเรียนนะคะแต่ว่าใครไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเริ่มตรงไหนเริ่มตรงนี้ก็ดีนะคะ มีทั้งวิชานะคะ ทั้งสายวิทย์และก็สายศิลป์ให้เราได้เลือกได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกลงไปเลยค่ะ พอเราคลิกเสร็จแล้วนะคะ หน้าจอก็จะปรากฏสิ่งที่เราเลือกไว้นะคะ และสายวิชานะคะ ก็จะมีตัวเลือกให้เรามากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดียจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังหนึ่งโครงการค่ะ เรามาเลือก Global Markets Local Creativities ค่ะ เพื่อนๆคลิกไปที่ลิงก์แรกนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็น Program Summary ค่ะดาวน์โหลดโปรเจกต์ด้านซ้ายมือเลยค่ะกดเสร็จแล้วนะคะ อ่านค่ะ Project Summary ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้นะคะ ว่าใครเป็นคนให้ทุนนะคะ มหาวิทยาลัยอะไรบ้างนะคะ แล้วเรียนเรื่องอะไรค่ะ อ่านข้อมูลตรงนี้อย่างละเอียดนะคะเลื่อนลงมาด้านซ้ายมือค่ะ เขาก็จะบอกนะคะว่าโปรเจกต์ให้ทุนถึงเมื่อไหร่นะคะ ถึงพศ สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ ลงมาเป็น Project Map ค่ะว่าอยู่ประเทศอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเบลเยียมเนเธอร์แลนด์เยอรมัน สวีเดน สเปน ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็สกอตแลนด์ค่ะ สามารถเลือกได้นะคะนั่นก็เข้าไปดูในมหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ ในชื่อมหาวิทยาลัยนะคะ จะมีอยู่ใน summary อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อ่านดูดีๆเลยนะคะ ตัวนี้สามารถเซฟเก็บไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรากลับไปดูที่หน้าหลักกันค่ะ หน้าเว็บไซต์หลักนะคะ เข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นหน้าเว็บไซต์หลักของโปรแกรมค่ะ ของเรามีน้อยนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปที่ step by step application กันเลยค่ะ step หนึ่งนะคะ ไปดู requirement กันเลยค่ะว่าเขาต้องการอะไรจากเราบ้างนะคะ หน้านี้นะคะทางโปรแกรมนะคะก็ได้ให้ข้อมูลนะคะ ว่ากำลังมองหาผู้เข้าสมัครแบบไหนค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเห็นว่าเขาเขียนว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ลองดูนะคะ บางโปรแกรมก็รับ สามจุดศูนย์ศูนย์ บางโปรแกรมก็รับน้อยกว่านั้น บางโปรแกรมก็รับมากกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็อธิบายนะคะว่าการเรียนมี track อะไรบ้างนะคะ เรียนที่ประเทศไหนบ้างนะคะ แล้วเขาก็ให้ดูนะคะว่า A B C D E F G นะคะควรจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ในการที่จะสมัครแต่ละ track ค่ะ จุดเด่นของ Erasmus Mundus นะคะก็คือนักเรียนจะได้เรียนอย่างน้อยนะคะ สองถึงสาม ประเทศนะคะ ในระยะเวลา สอง ปีค่ะ ดังนั้นนะคะในบางโปรแกรมค่ะก็จะมี track ให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอยากจะเรียน track ไหนนะคะ บางโปรแกรมก็จะเรียนพร้อมกันทั้งหมดนะคะ เรียนเหมือนกันทั้ง สามสิบ คนเลยค่ะ บางโปรแกรมนะคะ เราก็จะต้องแยกนะคะ อย่างโครงการนี้นะคะ ก็คือจะมีแยก track ค่ะ เราจะต้องเลือกนะคะ ว่าเราอยากจะเรียน track ไหนเพราะอะไรค่ะ เพราะแต่ละ track นะคะเขาก็จะมีสิ่งที่โดดเด่นไม่เหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะเพื่อนๆต้องไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับโครงการให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะสมัครค่ะ นี้นะคะเขาก็จะพูดถึงสิ่งที่เราจะได้รับนะคะ เมื่อเราได้รับทุนค่ะ ก็จะมีเงินประกันนะคะ ค่าเดินทางนะคะ ค่าเล่าเรียนนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะ อย่างข้างบนนะคะจะเป็นค่าเล่าเรียนค่ะ ที่ทางสหภาพยุโรปนะคะ จะสั่งจ่ายตรงไปที่มหาวิทยาลัยเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นค่าเดินทาง ค่าย้ายถิ่นฐานย้ายประเทศนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าประเทศที่เราอยู่นะคะ เป็นประเทศที่ไกลจากประเทศที่ให้ทุนหลักของโครงการนี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปคำนวณได้นะคะ กดไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น distance calculator นะคะ ตัวที่ start นะคะ กดไปว่า Thailand เราหาประเทศของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวประเทศที่ให้ทุนหลักนะคะ เมืองที่ให้ทุนหลักคือ Glasgow ค่ะ เรากด Glasgow ไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาค่ะว่ามีระยะทางเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้เป็น เก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ แปลว่าเราจะได้เงินทุนนะคะ ค่าเดินทาง สามพัน บาทต่อปีบวก หนึ่งพัน นะคะ สอง ปีก็จะตกประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เหรียญค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะ ค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน ยูโรค่ะ ต่อมานะคะมาดูสิ่งสำคัญที่เขาให้คะแนนเรากันบ้างค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์แรกค่ะ อยู่ที่หลักฐานทางวิชาการค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สองนะคะ personal statement ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อมานะคะจะเป็น reference ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายค่ะจะอยู่ที่ research นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ทำงานค่ะ step สองค่ะ เรามาดูที่ deadline ของโครงการค่ะ อยู่ที่วันที่ เจ็ด เดือนมกราคมค่ะ ปีนี้อยู่วันที่ เจ็ด นะคะ ปีหน้าก็จะอยู่ใกล้เคียงกันค่ะ เตรียมตัวเลยค่ะ step ที่สามนะคะเป็น choose your study pathway นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราพูดมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นการเลือก track ของการเรียนค่ะ เพื่อลองเชื่อมโยงนะคะ ความโดดเด่นของตัวเองนะคะ แล้วก็ความโดดเด่นของ track ต่างๆ ที่ทุนมอบนะคะว่าเรามีประสบการณ์ทำงานประสบการณ์วิจัยหรือความสนใจใน track แบบไหนค่ะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เพื่อนๆได้คะแนนมากนะคะ เมื่อไปเขียนใน personal statement ค่ะมานะคะ เรามาดูนะคะว่าเราเป็น program country นะคะ หรือเป็น partner country นะคะ รายละเอียดจะอยู่ในนี้นะคะ เราสามารถเลือกดูได้ค่ะ ว่าเราเป็นประเทศที่สามารถที่จะสมัครทุนได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเราสมัครทุนได้นะคะ เราเป็น program country นะคะ หรือเราเป็น partner country ค่ะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเลื่อนลงมาได้เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นสหภาพยุโรปนะคะ เขาจะมีทุกๆประเทศเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าประเทศไทยนะคะอยู่ในตรงไหนนะคะ โอเค เราเจอแล้วค่ะ ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มที่ หก นะคะ เราเป็น partner country ค่ะ เพื่อนๆจำเอาไว้นะคะ ตรงนี้นะคะสำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากรอกใบสมัครนะคะ เราจะต้องเขียนให้ถูกนะว่าเรามาจากประเทศอะไรแล้วเราเป็น partner country หรือเปล่านะคะ ไปค่ะ เรามาดูที่ application form กันค่ะ application form นะคะ ก็จะสรุปอีกทีนะคะ ว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะต้องมีสิ่งที่เราเลือกนะ จะต้องเคลียร์นะคะ ว่าเราอยากจะเรียน track ไหนนะคะ แล้วเพราะอะไรนะคะ แล้วก็จะต้องมี ซี วี จะต้องมี academic reference นะคะจะมาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยของเรานะคะ หรือว่าหัวหน้างานของเราก็ได้ค่ะ ก็เอกสารสำคัญอื่นๆนะคะ เช่นใบ transcript นะคะ ใบเรียนจบปริญญาตรีของเราค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เขาก็ได้แจ้งด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าผู้สมัครท่านใดนะคะ ไม่สามารถที่จะให้เอกสารทุกอย่างนะคะ ก่อนสิ้นสุดการรับสมัครได้นะคะผู้สมัครท่านนั้นก็จะไม่ได้รับการพิจารณานะคะ แปลว่าเพื่อนๆจะต้องตั้งใจเตรียมเอกสารตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เรามีเวลาเตรียมตัวนะคะ ที่เราสามารถเตรียมตัวได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็คือการขอใบ transcript เป็นภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยของเรานะคะ การขอใบจบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มาดูกันต่อค่ะตรงใบรับสมัครนะคะเขาจะถามเราค่ะว่าเรามาจากโปรแกรม Country Applicant นะคะ หรือเราเป็น Partner Country Applicant นะคะสำหรับเราค่ะเราเป็นข้อ สอง ค่ะ เรามาดูที่ personal statement กันค่ะและโครงการนะคะก็จะบอกเรานะคะ ว่าเขาต้องการให้เราเขียนกี่คำนะคะ เขาต้องการให้เราเขียนเรื่องประมาณไหนบ้างนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะต้องตั้งใจอ่านให้ดีๆเลยนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราจะต้องเขียนตอบคำถามที่เขาถามเรามานะคะ อย่างที่ดูไว้เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้มีคะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะของ ร้อย คะแนนค่ะ แปลว่า personal statement นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ สิ่งสำคัญนะคะ เราต้องหาความเชื่อมโยงให้ได้นะคะทำไมเราถึงอยากเรียนตรงนี้นะคะ เรามีดียังไงนะคะ เรามีอะไรจะนำไปให้บ้างนะคะ และเรามีอะไรที่เราอยากจะนำไปทำในอนาคตค่ะ หลังจากเรียนจบค่ะท้ายนะคะในใบสมัครค่ะ เราจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ว่าเราจะเรียน track ไหนค่ะ ต่อมาค่ะ step ห้าแล้วค่ะ เราต้องเช็คนะคะ แล้วเราก็ต้องอัปโหลดนะคะ มาค่ะ ก่อนอัปโหลดเช็คกันอีกทีค่ะ ว่าเรามีครบหรือเปล่านะคะ เอกสารทั้งหมดค่ะ ดอกจันไว้เลยนะคะว่า deadline เมื่อไหร่นะคะ ต้องส่งก่อนนะคะอ่าตรงนี้นะคะ application form ก็จะต้องมีนะคะ study track เลือกแล้วยังนะคะ ใบดีกรีของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบจบปริญญาตรี ปริญญาโทนะคะ transcript ต่างๆ เตรียมเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับน้องๆ นะคะ ที่วันที่สมัครเราเรียนปี สี่ ค่ะ ยังเรียนไม่จบนะคะ สามารถส่ง transcript ไปให้ก่อนได้นะคะ เขาก็จะพิจารณาอีกทีนะคะ หลังจากที่น้องๆ ได้ใบจบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เป็น reference letter นะคะ ก็จะเป็น สอง ฉบับนะคะ แต่ละโครงการจะเน้นย้ำสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เขาต้องการอย่างเป็นทางการนะคะ แปลว่า referee ที่น้องๆ และเพื่อนๆ เลือกมานะคะ ท่านจะต้องมีสังกัดค่ะ ไม่ว่าจะมาจากมหาวิทยาลัยนะคะ หรือทำงานบริษัทค่ะ หรือจะทำการองค์กรใด ๆ ก็ตามค่ะ ต่อไปค่ะใบวัดระดับภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ไอ เอล ที เอส TOEFL นะคะ หรือใบอื่นๆ ที่เพื่อนๆ และน้องๆ มีค่ะ หน้าพาสปอร์ตนะคะ ซี วี ค่ะ แล้วก็จะต้องเป็น Erasmus Mundus นะคะ Application Form นะคะ จะต้องเป็นแบบอัปเดตนะคะ เช่นว่านะคะเราจะสมัครปีหน้านะคะ ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ จะต้องเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เอกสารตรงนี้นะคะ สามารถเตรียมตัวได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ personal statement นะคะ reference letter นะคะ อย่างตัวนี้นะคะต้องการ ไอ ไอ เอล ที เอส Academic นะคะ หกจุดห้า นะคะ แต่ละ skill นะคะไม่ต่ำกว่า หก ค่ะสำหรับคนที่มีผลการสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเตรียมผลไว้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ เดี๋ยวแนะนำว่าเตรียมดูอ่านหนังสือตั้งแต่วันนี้นะคะ ระยะเวลา สาม เดือนเราสามารถ up band ตัวเองได้ค่ะ เมื่อมีเอกสารครบทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็ส่งเลยค่ะ หลังจากส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางโครงการค่ะก็จะส่ง application number มาให้กับเรานะคะ นี่ค่ะเมื่อเราได้รับเลือกนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ ดีใจด้วยนะ แล้วก็จะแนบมาด้วยใบยินดีต้อนรับเข้าร่วมโครงการอย่างเป็นทางการค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน Erasmus Mundus เป็นทุนที่เติมเต็มความฝันในโลกแห่งความเป็นจริงให้กับชีวิตของเดียค่ะได้รับทั้งความรู้ประสบการณ์และมิตรภาพที่ดี และการทำความเข้าใจโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ใครที่มีความฝันเหมือนเดียเดียอยากบอกว่าทุกความพยายามมีความหมายและความฝันเริ่มได้ที่มือของเราค่ะ สู้ๆนะคะ